พฤหัสย้ายเข้ามา ดาวเสาร์ย้ายออกไป New Moon คืออะไร แล้ว Full Moon เนี่ยมันคืออะไร มีทุกเดือนเลย คุณไม่ต้องงงแล้วค่ะ เดี๋ยวแจงจะมาสอนโหราศาสตร์ตะวันตกแบบเบื้องต้นให้กับคุณนะคะ พิเศษสุดๆ เพราะว่าคอร์สของแจงเนี่ยจะมีการแถมคอร์สไพ่ให้คุณไปเรียนฟรีๆเลยค่ะ และยังมีการดูดวงส่วนตัวให้ด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลย ราคาเต็มของคอร์สณตอนนี้คือ 6,999 บาท
So we'll do screen.
เป็นระยะเวลา 30 ชั่วโมงเป็น
So again,
อย่างน้อยนะคะ
we're gonna do the bit to continue
แจงจะเข้าไปสอนแล้วก็ทำ การบ้านแล้วก็ตอบการบ้าน
what we've been doing lately.
สอนผ่านกลุ่ม
You're gonna obviously ramp up the exercise and meditation.
ปิดใน Facebook ค่ะ หนำซ้ำยังไม่ พอแจงจะสอนคุณทำออนไลน์การตลาด Marketing อีกด้วยนะคะ
Yeah, just keep on how far can I push that? Right, 8
พิเศษสุดๆ โอนเงินภายในเดือนนี้ลดเหลือ 5,990 บาทเท่านั้นนะคะ
Yeah,
สนใจติดต่อมานะคะ
no big deal. So we're just gonna keep
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jasminesj569 นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปการทำนายนะคะ ชาวมังกรในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็ช่องนี้เป็นการดูแบบตะวันตกเนาะ Western Astrology ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ดูได้หมดเลยนะคะ จริงๆในส่วนของลัคนาเนี่ย ถ้าสอบมาได้จะเป๊ะปังมากๆเลย แต่ถ้าสมมติว่าไม่ทราบเนี่ยค่ะ เอาวันที่ก็ประมาณวันที่ 22 ธันวาถึง 21 มกราคมก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะแจงหยิบไพ่รูนให้คุณนะคะ ได้ไพ่ชื่อดากัสนะคะ ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ค่ะ ถ้าจะเห็นจากหน้าไพ่เนาะ เป็นไพ่ผีเสื้อ เป็นไพ่ผู้หญิงผู้ชาย มีความสุขสนุกสนาน มันเหมือนมีอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบ ตื่นเต้นดีใจสนุกนะคะ รักสนุกไม่ผูกมัด รักอิสระนะคะ ถ้าในส่วนของความรักเนี่ย คุณอาจได้เจอคนที่แบบเข้ามาเดทได้ แต่อย่าเพิ่งฟันธงนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันจะพูดถึง ความรู้สึกประเดี่ยวประดาว คือความสนุกความสุข แต่ว่ามันไม่ได้แบบยาวๆ นึกออกไหม ผีเสื้อบินแป๊บเดียวก็เหนื่อยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใจเย็นๆนะคะ คบไม่ผูกมัดจะคบได้ยาวนะคะ ในส่วนของลาภะความรัก ลาภะโชคลาภพูดผิดนะคะ ลาภะโชคลาภเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากในส่วนของเพศตรงข้ามได้นะคะ และก็ในส่วนของดวงดาวนะคะ ตามโหราศาสตร์ ก็เมื่อกี้มาถึงในส่วนของชาร์ตนะคะ บอกว่าตารางชาร์ตที่อ่านเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่า Western Astrology นะคะ จะคนละอย่างกับ Uranian นะคะ แต่ว่ามีการคำนวณวันเกิดเวลาเกิดเหมือนกันนะคะ รูปแบบการอ่านจะไม่เหมือนกันนะ ก็ สำหรับในส่วนของชาวมังกรในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เรื่องการงานเรื่องตัวตนต่างๆเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการทำออนไลน์ การเรียนต่อระดับสูงนะคะ เหมือนสมมติใครเป็นนักจิตวิทยาก็ลงเรียนลึกไปอีกนะ เป็นการแบบ counseling ก็ได้ ให้คำปรึกษาที่ชัดลงมากขึ้น อันนี้คือสมมุตินะ หรือว่าคุณจะเป็นสอนภาษาอังกฤษ คุณอาจจะไปเรียนเพิ่มเติมภาษาอังกฤษเพื่อจะให้สอนให้ได้อีกก็ได้เหมือนกัน การศึกษาขั้นสูง บางคนไปได้ไกลถึงปริญญา เอกแต่ว่า
He's actually realistic
ถ้าไม่ได้แบบไปได้ไกลขนาดนั้น คือไม่ได้จะไปเรียนเอกเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะเรียนอะไรก็แล้วแต่ศึกษาด้วยตัวเองก็ได้แต่มันลึกลงไปอะค่ะ แล้วก็เวลาที่ดาวอาทิตย์นะคะ ตรงนี้นะเห็นไหมวงกลมมีจุดนะคะ เขาเคลื่อนย้ายไปอยู่ในเรือนที่ 9 ของคุณราศีกันนะคะ มันจะเป็นลักษณะที่ทำให้คุณอะเหมือนโฟกัสอะไรที่มันดูจับต้องได้ ดาวอาทิตย์เป็นลักษณะของตัวตน การแสดงออกให้คนอื่นเห็น เข้าไปอยู่ในราศีกันนะคะ ก็ราศีกันเป็นสิ่งที่ practical ทำทุกอย่างบนพื้นฐานของความจริง perfectionist คุณนะคะจะหันไปให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ยาวไปอีกประมาณ 4 สัปดาห์ต่อจากนี้นะ หลังจากนั้น 24 สิงหาคม อังคารฉากกับดาวเสาร์ เวลาที่ดาวอังคารทำมุมฉากกับดาวเสาร์อะค่ะ ต้องระวังในเรื่องของโมหะโทสะการทะเลาะวิวาทอุบัติเหตุต่างๆ ระวังมากนิดนึงเนาะ โดยเฉพาะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากคนในครอบครัวนะคะ ต้องระวังนิดหน่อยนิดหนึ่งนะ เหมือนต้องพยายามมากหน่อยในช่วงเวลานี้เพื่อให้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้ 25 สิงหาคม ดาวพุธทรายกับยูเรนัสนะคะ พุธอยู่ตรงนี้ ยูเรนัสอยู่ตรงนี้นะคะ ในส่วนของความคิดการติดต่อสื่อสาร communication ทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะ มันเข้ามาแบบปุบปับ ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกับคุณเดินเล่นสบายๆ ปล่อยตัวเองสบายๆ มีความสุข แล้วอยู่หัวคุณก็แล่น คุณอาจจะมีงานเขียน งานขาย งานสอน งานพูด งานแปล งานล่าม หรือการทำออนไลน์ทุกอย่างสิ่ง เขียนบล็อก คือแบบมาจากความชอบของคุณนะคะ ปุบปับกระทันหันมันเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะคะ ติดต่อค้าขายดีมาก พูดคุยดีมากนะคะ 25 สิงหาคม ดาวศุกร์ทำมุมตรงข้ามกับพฤหัส ศุกร์กับพฤหัสเนี่ยคือจริงๆพฤหัสไปทำมุมกับอะไรก็ดีทั้งนั้นแหละ แต่เวลาที่มันเป็นทำมุมแบบตรงข้ามแบบเนี้ยเส้นแดงแบบเนี้ยนะคะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันดูมากดูเกินความเป็นจริง ดาวศุกร์แปลถึงความรัก บางทีคนที่เข้ามาเนี่ยมากกว่า1คนได้ การเงินเข้ามาแบบเยอะมาก มากจนเรารู้สึกว่าเราแบบไม่ต้องพยายามก็ได้ ทำให้ไม่มี discipline ระเบียบวินัย คือใช้เงินเยอะมากได้เช่นกันนะคะ ทีเนี้ยเวลาที่มุมแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ เขาบอกว่าให้ประเมินตัวเองเป็นไตรมาสไป อย่าแบบทุกอย่างสิ่งฉันทุ่ม ฉันโอเค ฉันรู้สึกฮอตมาก ฉันรู้สึกรวยมากช่วงเวลานี้ ฉันจะลงทุนทุกอย่างสิ่งพร้อมๆกันทีเดียว ใจเย็นๆนิดนึง เพราะทุกอย่างสิ่งแบบดาวมันแบบเดี๋ยวมันก็หมุนไปอ่ะ ตัวเองนึกออกไหม คือมันไม่ใช่แบบเป็นอย่างนี้แบบตลอดเวลาตลอดการประวัติศาสตร์นี้ไม่ใช่ เพราะนั้นน่ะขอให้คุณนะคะดูใช้อย่างมีสติ ใช้เสน่ห์อย่างมีสติ ใช้ความคิด ใช้ความรักอย่างมีสติ ใช้เงินอย่างมีสติในการลงทุนเนาะ 29 สิงหาคม ดาวพุธนะคะทำมุมทรายกับดาวพฤหัสนะคะ ก็ในเรื่องของการทำออนไลน์ การเรียน การสอน การเดินทาง business trip ดีมากๆ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิก็ทำได้ ใครจะทำงานเขียน ใครที่อยากจะ เป็น journalist นักข่าว เป็นการเขียนบทคอนเทนต์ข้อความต่างๆ คือดีมากๆทำเลยนะคะ ไปลงออนไลน์ด้วยก็จะยิ่งปังนะ 30 สิงหาคม ดาวศุกร์ทำมุมตรงข้ามกับพลูโต เวลาศุกร์ตรงข้ามทำมุมถึงพลูโตอ่ะ ถ้าในแง่ความรักจะรู้สึกถึงแบบบางทีเจอคนที่เคยตามกันมาก่อนนะคะ หรือถ้าเป็นลักษณะของแต่มันเป็นมุมที่แบบค่อนข้างจะมีความเครียดเกิดขึ้น จะเรียกว่าเป็นคู่กรรมก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ยค่ะ บางทีต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเงินเข้ามากออกมากได้เหมือนกันนะคะ ดาวศุกร์ทำมุมกับกระจุกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างสิ่งเนี่ยมันเข้าได้ง่ายมากๆ แต่มันก็ออกได้ง่ายมากๆเช่นเดียวกัน ต้องระวังมากหน่อยนะคะ บางทีมีเกณฑ์เสียเงินจาก partner ได้นะคะ หรือถ้าคุณจะลงทุนอะไรต่างๆ นานาเนี่ยค่ะ คิดนิดนึงอย่าเพิ่งแบบเฮ้ย 100% ฟันธงแบบเนี้ยไม่ใช่นะ พอวันที่ 1 กันยายนนะคะ full moon เกิดขึ้นใน Pisces ซึ่งเป็นเรือนที่ 3 ของคุณนะคะ เสียงหายค่ะ วันที่ 1 กันยายนนะคะ full moon เกิดขึ้นใน Pisces เรือนที่ 3 ของคุณนะคะ ต้องบอกว่าในเรื่องของการเดินทาง บางคนมีโอกาสได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เรียนรู้ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ เรียนรู้ติดต่อกับพี่น้องเพื่อนบ้านเครือญาติเนี่ยเยอะมากเป็นพิเศษก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมือนกับมุมเนี้ยมันจะทำให้คุณน่ะนำพามาซึ่ง inspiration ก็คือแรงบันดาลใจหรือว่าความคิดที่มันสร้างสรรค์นะ เพราะว่ามัน full moon เกิดขึ้นในราศีมีน ราศีมีนเนี่ยจริงๆถ้า มันจะเป็นลักษณะของการใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ได้ หรือจะแปลถึงความหลงก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ต้องระวังนิดนึงจบตรงนั้นเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ระวังเรื่องการโดนหลอกนิดนึงด้วยเหมือนกันนะ 1 กันยายนนะคะ Moon ดาวจันทร์ใน Pisces นะคะ ที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้นะ เซ็กไทกับยูเรนัสนะคะ ก็คือถ้าใครที่อยากจะพบรักเนี่ยเดินทางไปเรียนนะคะ มีโอกาสได้พบรักได้ หรือว่าพี่น้องเพื่อนบ้านเพื่อนเก่าติดต่อมาให้นะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของตัวคุณเองอะค่ะ คุณจะมีโอกาสเหมือนกับได้ทำอะไรสนุกๆอะเป็นเหมือนงานอดิเรก เป็นเหมือนอะไรที่ทำแล้วแบบคุณ เหมือนกับใช้คำว่าไงสบายใจสนุกสนุกสนานเจอคนเยอะๆ อาจจะมาจากเดินทาง อาจจะมาจากไปได้ไปเรียนอะไรบางอย่างนะคะ แล้วแบบเฮ้ยฉันชอบสิ่งนี้มากๆนะคะ เขาบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ได้คาดหวังอะค่ะ มันจะมาแบบคุณ ปุบปับกระทันหันไม่ทันตั้งตัวแล้วเป็นข่าวดีกับคุณได้ด้วยนะคะ วันที่ 1 กันยายนดาวพุธนะคะ trine กับพลูโต พุธ trine กับพลูโต ด้วยว่ามันเป็นมุม trine มันเป็นมุมที่ดี เพราะฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ยค่ะ ยิ่งถ้าพูดอะไรเกี่ยวข้องกับความเชื่อของเก่าของโบราณของมือสอง Revolution นะคะทำได้ดีมากๆเลยนะคะ มันเป็นวันที่คุณสามารถจัดการลำดับความสำคัญชีวิตได้ดีมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณต้องไปติดต่อประสานงานอะไรสถานการณ์แม้มันจะดูตึงเครียดนิดนึง แต่ว่าคุณสามารถทำได้สำเร็จได้นะคะ วันที่ 2 กันยายน ดาวอาทิตย์นะคะ trine กับยูเรนัส อาทิตย์ trine กับยูเรนัส โอกาสโดยเฉพาะเรื่องการ งานนะคะ
No, I take it the wrong way. That's what I
ชื่อเสียงความสำเร็จเนี่ยมาแบบไม่ทัน
say.
ตั้ง ตัวปุบปับมา
If I wrote Gaby and I say yes, I'm going to leave at the end.
ได้นะคะ เขาบอกว่า มุมแบบนี้
So I take it the right way.
ค่ะ มันจะนำพามาซึ่งสิ่งที่แบบ
And that
เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น
nothing.
ฉับพลันกระทันหัน
Yeah.
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้คาดคิดมาก่อน ปรากฏว่าข่าวนี้ที่เกิดขึ้นมันดีจ้า 3 กันยายน ดาวพุธนะคะ trine กับดาวเสาร์นะคะ พุธกับเสาร์ trine กันอีกแล้ว บางทีการติดต่อสื่อสารครั้งนี้ของคุณเนี่ย มันดูจริงจังซีเรียส แต่มันก็ทำได้สำเร็จได้นะคะ ถ้าคุณต้องไปเซ็นเอกสารสัญญาต่างๆ คุณก็ทำได้สำเร็จนะคะ ตรงนี้สไตล์การติดต่อของคุณเนี่ยค่อนข้างจะจริงจังมากขึ้นนะคะ ไปในระยะเวลาแบบ 2-3 วันต่อจากนี้ แล้วก็ 4 กันยายน ศุกร์ฉากกับดาวอังคาร ศุกร์ฉากดาวอังคารเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินนะคะ คุณ partner ที่ดีกับครอบครัวจะดีมาก แต่บางทีต้องระวัง ภาวะขัดแย้งกันเหมือนกันในส่วนของครอบครัวเนาะ ทะเลาะกันได้ง่ายได้ หรือแม้แต่ว่าในเรื่องของความรักนะ บางคนจะดึงดูดคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆ เผลอๆก็เจ้าชู้เข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ 5 กันยายน ดาวพุธนะคะ เข้าสู่ราศีตุลพุธอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพอวันที่ 5 เนี่ย มันจะเคลื่อนย้ายมาอยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็ในเรื่องของการ เรื่องงานเรื่องชื่อเสียงความสำเร็จอะค่ะคุณสามารถที่จะ communication พูดคุยขายเขียนสอน present ตัวเองทำได้ดีมากๆมีชื่อเสียงเกิดขึ้นได้นะคะเขาบอกว่ามันจะ มีอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ
Well, I mean, it's again, you know,
ยาวไปอีกประมาณ 4 สัปดาห์ต่อจากนี้นะคะคุณพูดอะไรคนจะเชื่อฟังคุณ
there's golf, right? There's driving swing,
นะคะ งานพูดมาดี
there's the
มากงาน
golf course swing, and then there's just
เขียนดีมากงานขายดีมากนะ คะ
golf swing. You know what I mean?
6 กันยายนนะคะดาว ศุกร์เข้าสู่ราศี
So I mean, it's not like this, like you
สิงห์ ศุกร์อยู่ตรง นี้แล้ว6ปั๊บ
absolutely
6 กันยายนปั๊บมันย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้ใครที่อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงทายลองดูนะคะหรือว่าการเงิน
different.
other people money ลงทุนนะคะได้แฟรนไชส์ได้ มีคนให้เงินมานะคะพ่อแม่เสน่หาแฟนเสน่หานะคะมากขึ้นได้นะคะ ก็มีโอกาสเนี่ยเงินเข้ามาอยู่ๆก็มีการสร้างเงินช่องทางการหาเงิน แบบที่ ใช้คำว่าไงอะมีคนให้เงินมามันจะตรงข้ามกันเนาะถ้าเป็นเรือนตรงเนี้ยจะเป็นหาเองแต่เรือนเนี้ยเป็นลักษณะที่ อยู่ๆก็มีคนให้เงินมา support เราได้ อาจจะเป็นโบนัสพิเศษก็ได้นะคะ วันที่9กันยายนอังคารถอยหลังอังคารอยู่เรือนนี้นะคะที่ผ่านมาก็ต้องระวังทะเลาะกันกับครอบครัวเนาะแล้วมาเดินถอยหลังเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นมันอาจจะทะเลาะกันเรื่องนี้ได้หรือแม้แต่บางทีเราเองจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายรู้สึกแบบฉันไม่อยากจะไฟและกับคนในครอบครัวฉันจะเป็นเด็กดีแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะพอวันที่9กันยายนอาทิตย์นะคะทรายกับดาวพฤหัสอาทิตย์กับพฤหัสเนี่ยใครที่แบบ ทำมุมแบบนี้นะทรายกันนะความสำเร็จชื่อเสียงมาเต็มยิ่งคนที่ทำเกี่ยวข้องกับงานการศึกษาการเดินทางการขายการเขียนการสอนนะคะตรงนี้ทำได้ดีมากๆนะคะปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิพาคนไปปฏิบัติธรรมสอนคนสวดมนต์ Expert Business นะคะอันนี้ก็ดีเลิศมากๆเลยนะคะมีชื่อเสียงคนรู้จักเยอะมากนะ อ่ะเดี๋ยวนะพูดเยอะเหนื่อย 9 อาทิตย์ทรายไปแล้วนะคะ11 กันยายนนะคะดาวอาทิตย์นะคะทำมุมตรงข้ามกับเนปจูนอาทิตย์เนปจูนทำมุมเล็งกันเนี่ยจังอยากให้ระวังในเรื่องของภาวะหลงหลงเบลอๆงงๆนิดนึงนะคะบางทีอาจโดนหลอกโดนโกงได้ง่ายนะต้องระวังมากหน่อยนะ แล้วก็เหมือนกับโดยเฉพาะสิ่งที่เราเหมือนพอเราเริ่มมีชื่อเสียงคนจะเข้าหาเธอต้องระวังเรื่องการโดนหลอกด้วยนะตรงนี้นะลงทุนต่างๆด้วยนะคะณเวลานั้นนะแล้วก็12กันยายนพฤหัสเดินนำหน้าแล้วพฤหัสอยู่ในเรือนตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโอกาสเก่าๆกลับวนกลับมาเนาะตั้งแต่ประมาณเดือนอะไรล่ะเมษาพฤษภาเนาะจนถึงกันยายนพอหลังจากนี้ไปอะโอกาสใหม่ๆเข้ามาเพียบถ้าสมมติคุณมีโปรเจกต์ใหม่ที่คุณยังไม่ได้ทำแล้วคุณเพิ่งคิดได้คุณจะสามารถลงมือทำได้อย่างดีมากๆปังๆเฮงๆมากๆ วันที่ 15 กันยายนดาวศุกร์นะคะ ฉากกับยูเรนัสก็ต้องระวังนิดนึง บางทีเรื่องการเงินนะคะ แบบเงินเข้าซ้ายออกขวาได้แบบหมุนๆมากๆ อาจจะเพราะความที่คุณพาแบบไปซื้อของหรือไปทำกิจกรรมที่แบบสันทนาการมากเกินไปนะ หรือว่าแม้แต่ความรักอะค่ะ มันจะเป็นลักษณะมาไปมาไปเกิดขึ้นอีกแล้วก็ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ฟันธงกับคุณเสียทีนึงนะ 17 กันยายน New Moon เกิดขึ้นใน Virgo นะคะ ตรงนี้ New Moon เกิดขึ้นการเริ่มต้นใหม่ๆ ทำอะไรที่ ดีเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล เรียนต่อปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิทำได้นะคะ ทำออนไลน์ทำได้ลองหาดู Expert Business เราสามารถสอนอะไรก็ได้นะคะ เพราะเราจะรู้จักมากกว่าคนอื่นเสมออะแล้วเราก็มันจะมีบางเรื่องที่เรารู้มากกว่าคนอื่นอะนึกออกไหมเพราะฉะนั้นน่ะลองดูหาดูมันมีโอกาสที่ดีมากๆที่คุณควรทำนะคะ 17 กันยายนนะคะ อาทิตย์และดาวจันทร์นะคะเพราะเดี๋ยวพอนิวมูนเกิดขึ้นตรงนี้ปั๊บมันอยู่ใกล้ๆกับดาวอาทิตย์แล้วใช่ไหม อันนี้ต้องมองภาพตามนะ เพราะแจงไม่ได้ปริ้นทุกวันที่เกิดขึ้น วันนี้แจงปริ้นเป็นบรรทัดฐานแล้วแจงก็ประมาณเอานะคะ องศานะคะ ก็คือเขาบอกว่า อาทิตย์กับจันทร์นะคะทำมุมทรายกับดาวเสาร์ตรงนี้นะคะ เพราะนั้นน่ะคุณจะสามารถจัดการอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าการแสดงออกของคุณนะคะ ต่อในส่วนของหน้าที่การงานของคุณได้ คุณจะดูจริงจัง มันจะมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็จะสามารถทำอะไรบางอย่างได้อย่างสำเร็จนะคะ เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่มันสำเร็จดีมากๆ20 กันยายน ดาวพุธนะคะ ฉากกับพลูโต พุธกับพลูโตเวลาทำมุมถึงกันเนี่ยค่ะ บางทีเนี่ยบทสนทนาหรือว่าการ communication ต่างๆเนี่ย บางทีมันเหมือนกับ ดู ถ้ารู้จักคำว่า manipulate อะเหมือนกับโดนปั่นหัว โดนแบบเหมือนพูดให้เรารู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจอะไรเงี้ยนะคะ ได้เหมือนกัน บางทีพอเรายิ่งแบบสำเร็จเนี่ยค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบสะเทือนใจได้ เพราะนั้นก็ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ช่วงเวลานั้นเนาะ โอเค อันนี้จบ เลื่อนก่อน แล้วก็เดี๋ยวขอหยิบไพ่นะคะ ประกอบนะคะ ก็ อย่างที่เห็นประกาศนะคะ หน้าคลิปก็คือแจงจะเปิดนะคะ รับสอนนะคะ ในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ รอบนี้จะเป็นการสอนสดนะคะ แต่จริงๆเผื่อใครจะมาเรียนหลังจากนี้ก็ได้ไม่ติดอะไรนะ แล้วก็มีการ มีคอร์สฟรี ดูไพ่นะคะ แถมไปด้วยนะ เผื่อว่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ เพราะแจง จุดแข็งของแจงนะ แจงจะค่อนข้างมีเวลาตอบให้กับทุกคนนะคะ ถ้าใครติดอะไร ถ้าสมมติแจงรู้ก็จะ รู้หรือไม่รู้ก็จะพยายามหามาให้นะคะ ตรงนี้นะ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวนะ อันนี้ก็คือพูดเองแล้วก็นักเรียนก็บอกว่าค่อนข้างใส่ใจ ซึ่งแจงก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้แจงก็พยายามไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ จากเอาเซอร์ของที่นี่นะ astrologer นะ ลองดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง จะพูดภาษาอังกฤษได้หรือเปล่านะคะ ก็
I mean, look,
เดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังนะหลังจากนี้
let me interrupt. So I think this is,
ตรงนี้นะคะ สำหรับชาว
like, I literally listened to every word you said
มัง
like 2 minutes ago.
กร มันจะมืดๆหน่อยนะคะ
I think you're back
เพราะว่าฝนตกแล้วจังไม่ได้เปิดไฟนะคะ
here to the 2-year commitment.
ก็ถ้าสำหรับชาวมังกรในช่วง เวลานี้นะคะ
And you haven't quite, you still
ไพ่ เวลาที่เราอ่านนะคะถ้าดูเนี่ยเราจะค่อนข้างให้ความ
to,
สำคัญกับไพ่
make the decision, even though you
Major Arcana นะคะ
didn't
ไพ่ ใหญ่ก่อนนะคะ
say you make it.
ในตอนนี้มี 2 ใบนะคะ
You can make it 2-year commitment decision.
Wheel of Fortune แล้วก็ The Hierophant นะคะ
Maybe you're not ready to tell your dad, you're certainly got to tell your wife,
ต้อง บอกว่าในส่วนของไพ่
right?
Wheel of Fortune เนี่ยค่ะ
Then maybe do whatever you got to do for 2 years.
มันเป็นการเปลี่ยนแปลง มัน
I heard Rich Chase said work outside of really.
เป็นกงล้อโชคชะตา เปลี่ยน เวียนหมุน เมื่อกี้ถ้าจะบอกว่า
Probably should have did 10 months worth, right?
ดาวพฤหัส
Not as many as he did.
direct และ ใบเนี้ยมัน แทนดาวพฤหัสใช่
But each time he did it, he was going to not win
ไหม มันก็ เป็นการหมุนการเปลี่ยนละ ที่ผ่าน มานะมังกรหลายคนเศร้าใจเสียใจอกหัก
whatever it was. Because, but the guy's got a commitment that's a certain
ผิดหวังผิดพลาด เรื่องการงาน หาทางออกไม่เจอไม่รู้จะไปทางไหนดี
way. And patience and stamina and all that and drive and perseverance.
รู้สึกนิ่งมาสัก พัก ถ้าคนที่เป็นเสาอยู่องศาปลายๆเนาะเสา
So
ยังเข้ามายัง
I think we're
โดนอยู่นะคะ
back to the commitment.
ใจเย็นๆนะคะสิ้นปีนี้ไปคือชีวิตคุณจะแบบ
And the commitment is
โล่งโปร่งสบาย
this worth 2 years of your life?
มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ องศาต้นๆกลางๆเนี่ยเข้าใจว่าดี
And if it is, then go all in.
ขึ้นเยอะแล้ว
And if not, go all
เมื่อเทียบกับเมื่อ
in. See, I think there's
2-3 ปีที่ผ่านมานะ คะ
a huge fear of failure. So you're 70% in, or you're 83% in, or you're
Wheel of Fortune เกิดขึ้นคือ การเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง สิ่ง แต่ที่แจงอ่ะ
63% in, but you're not really 100% in.
บอกทุกคน เสมอว่า เราเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าจะเห็นทุกสิ่งทั้ง4ทิศนี้นะคะ จะมีแบบ
And
เหมือนเป็น
probably what keeps you
คนเป็น นก เป็นวัวเป็นสิ่งนะ
is the fear of failure.
คะ อ่านหนังสืออยู่นะ
Like, you know what I mean? That
คะจริงๆ 4มุมนี้แปลถึง4 ธาตุของ
maybe you aren't good enough. See, like when Rich Skepta was interviewed the other day on Parity, he said
คน ดินน้ำลม ไฟ ก็คือแปลถึงคน เรานี่แหละ
he was going to give it the full
จะแปลว่าทุกอย่างสิ่งอะค่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงได้
shove
ถ้าคุณมีการศึกษา
and
มีการอ่านหนังสือเนาะตรงนี้นะ
go 100% in. And then the only way he would back away would be if he found out he simply wasn't good enough.
อ่านหนังสือ ตรงนี้การศึกษาตรงนี้เป็นการเรียนรู้ เทียบกับการเรียนรู้ ตัวคุณเองจะไปอ่านหนังสือจริงๆก็ได้ หรือว่าจะเรียนรู้จากความผิดพลาดที่ผ่านมาของตัวเองก็ได้
That guy had,
ถ้าคุณเรียนรู้ได้
on some level, wasn't certain he was good enough.
คุณจะมีการ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ไม่ใช่อะไรที่มันแบบเกิดมาแล้วแบบ
And frankly, in your situation,
เครียดหาทางออกไม่ได้
most
อยู่กับที่เฉยๆแบบเนี้ยที่ผ่านมา
aren't good enough, right?
เป็นแบบนี้
Because you're not Skepta.
แต่ณ ปัจจุบันแจงเข้าใจว่าชาวเสาทั้งหลายอ่ะ
In other words, 999 out of 1,000 are not good enough.
ทนไม่ได้หรอก คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง
And I feel to make a tour, I should say, like a senior tour or whatever, right?
ถึงว่า คุณจะทำตัวนิ่งมา นานแล้วผิดหวังเสียใจ อุปสรรคที่เกิดขึ้นมานานแล้ว ตอนนี้คุณต้องเรียนรู้
So
แล้วว่าเฮ้ยถ้าเหมือนโดน
there's a part of you that's
หัวหน้า ด่า
like to find that out, and
แบบเนี้ยเราเปลี่ยน หัวหน้าไม่ได้
why not?
สิ่งที่เปลี่ยนได้คือตัวเราเองเราอาจต้องเปลี่ยนตัวเอง
So your commitment
หรือเราต้องเปลี่ยนงานแบบเนี้ย
is 73% or 67% or 75% zero.
ก็ได้เหมือนกัน ยิ่งขยัน ออกเดินทางดีมีโอกาสที่ดีเข้ามา
It's not 100.
ไพ่ Ace of Wands มีโอกาสมีคนมา approach มาชวนไปทำงานได้ โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นได้ The Hierophant เป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่า ไพ่
I'm not telling you you should commit 100%, but I think we either commit 100% or we decide to
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองได้ นะคะแล้วก็ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นเนี่ย 9 เหรียญเนี่ยต้องประหยัดนิดนึง เนาะ
create the next dream and give that 100%.
เมื่อกี้ บอกไปแล้วเนี่ย
That's why I was originally trying to get you
เนื่องจาก ยูเรนัสกับดาวศุกร์ทำ มุมถึงกันน่ะ
to like commit to work in a way that would be 100%
มันเป็นเงิน หมุนมากเพราะนั้นต้องระวังมากหน่อยเนาะ
that 100% commitment,
แบบนี้นะมันจะแบบเหมือนเพลิดเพลินใช้
you never find out who you are unless you're a golfer.
จ่ายอย่างสนุกสนานนะคะก็ต้องประหยัดนิด
It's like I a friend of mine just called me and he's about to go on
นึงระวังนิดนึงนะคะ ไพ่จบเนี่ยได้ไพ่หยุดนิ่งนะ
here,
คะ
and it's just scared to
คุณอาจจะพิจารณานะคะจากสิ่งที่ เกิดขึ้นมาก็ได้แ
And I talked to her about living quietly, about having the cards
ต่ทีนี้แจงจะ บอกว่า ทุกอย่างสิ่งที่ผ่านมาเป็นไพ่นิ่งไพ่หยุด
together.
ไพ่เครียด
But most people don't live that.
จริงปัจจุบันนี้อาจจะยังมีอยู่บ้างเล็กๆนะคะยังรู้สึกว่ามันผิดหวังเสียความรู้สึกกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่โอกาส
900,000
ใหม่ๆเข้ามาคุณมีดีของคุณเพียงแต่คุณไม่ใช้สิ่งที่ดีของคุณให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะยังจมจ่ออยู่กับการโดนว่าโดนตำหนิหรืออะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้ไม่ได้สิ่งนี้เราทำได้เขาถึงแบบไม่ดูทำนองนี้นะคะ
golf people are Yeah.
แจงอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนเก่งมากนะสำหรับชาวมังกรนะ discipline สูงมากๆเลยนะคะระเบียบวินัยสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็เข้าใจได้เวลาที่โกรธหรือว่าเวลาที่แบบเสียความรู้สึกมันก็อาจจะมีมากได้ก็เป็นปกติแต่ใจเย็นๆเดี๋ยวในอนาคตอะสิ่งดีมันจะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเพียงแต่คุณเองค่ะต้องเปลี่ยนแปลงอะค่ะต้องมองหาสิ่งที่มันเป็นโอกาสให้กับตัวคุณนะคะหลายๆคนเนาะจะบอกว่าเวลาที่เกิดอะไรขึ้นนะคะมองหาแต่ปัญหา
Yeah, and that's fine
รู้แต่ว่าเฮ้ยเรามีปัญหาสิ่งนี้
for the guy that works full time and plays golf once a week,
อย่าทำอย่างนั้นเนาะ คือ ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้หรือยังไงเพียงแต่ว่าเวลาที่มันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะปัญหามันมีมันก็ใช่แต่ว่าอะไรล่ะที่เราสามารถจะแก้ไขได้ให้มองหาสิ่งที่มีอะค่ะเหมือนกับที่เคยแนะนำไปสมัยก่อนเนาะบอกว่าหนังสือเรื่อง
Yeah, but right.
Strength Finder อะถ้าใครเคยอ่านเนาะลองไป หาอ่านจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณเองมาก
Well, you have to.
Strength Finder เจาะจุดแข็งนะคะ
Well, what do you mean you haven't?
คนเขียนน่ะเขาแนะนำว่าจุดอ่อนของเรา
You have to.
อ่ะมันเกิดมามันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราจะไปพัฒนาจุดอ่อนมันก็ยากแต่เราอ่ะลองหา
Well, this is
ดูซิว่าจุด
no, you can ask the question all day long, but I think maybe the answer, and now you're back asking the question.
แข็งเราคืออะไรแล้วก็ พัฒนาสิ่งนั้นน่าจะดีกว่าแต่คนทั่วไปอ่ะเขาจะหันไปมองแต่ว่าสิ่งที่มันเป็น จุดอ่อนของฉันนี่คือจุดอ่อนของฉันก็ฉันทำสิ่งนี้ไม่ได้นะคะ ลองเปลี่ยนหาจุดแข็งตัวเองแล้วทำให้มันดีขึ้นน่าจะดีกว่านะคะถ้าถามหาในเรื่องของการทำงาน
I mean, I can tell you what can help you now.
เป็นยังไง บ้างคะงานต่อจากนี้ ค่ะ
Look, when I was doing the club championship thing, I was at a huge disadvantage,
Reborn นะคะ
even, longshore, right? I made it to the quarterfinals and
Regeneration นะคะ
like,
เกิดใหม่ เนาะเข้าใจว่ามันต้องมีอะไรที่ดีขึ้นเกิดขึ้น
I probably could have, I definitely
อย่างแน่นอน
like was better than the guy I lost to.
งาน คุณจริงๆนะจะดี
I just had like, I wasn't doing my three putts all day.
ขึ้นมากๆ มากๆเดือนตุลาคมไปแล้วนะคะ
I was maybe over putting,
ตอนนี้ถ้า สมัครงานใหม่
but I was doing it once a week,
แจ้งว่าเหมือนคุณพยายาม อยู่
playing against everybody but myself 10 weeks to win the club championship.
มี โอกาสที่จะได้ แต่ตัวคุณเอง คิดเยอะ มากกว่าปกติเพราะมังกรปกติก็เป็นราศีที่
So the top 10 golfers in Playing all the fucking time, and they were like either
ต้องหา หลัก ฐาน เหมือนทางการ แพทย์อะหลักฐานแบบผลวิจัยรองรับอะว่าแบบเฮ้ยสิ่งนี้
super or seriously handicapped. I went 200,000
มันดีกับฉันจริงๆฉันถึงจะไปตรงนี้นะคะ
6. Basically, I was just tougher and
มันก็ดีนะคิดเยอะนะแต่ว่าบางทีมันก็อย่าคิดให้มันเยอะเกินไปนะคะ
but it wasn't enough because
ตรงนี้ลองดูนะคะ
I was working full time, and if I wasn't working to win a club championship, I would have had to like
โอกาสต่างๆที่ดีมันมีเข้ามา อยู่ลองเปิดใจรับนิดนึงนะ คะแสดงว่าสิ่งที่เข้ามา สิ่งที่ดีอ่ะ
make that huge commitment, and I didn't want to make it.
มัน มีนะคะ มีโอกาสได้งานนั่นแหละนะคะ แต่ว่าจะชัดมากๆจะเป็นสิ้นเดือนปลายเดือนไป อย่างน้อยก็น่าจะแบบ
You're gonna have to make a massive commitment without a fucking
22 กันยาไป แล้วนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ ได้ไพ่
guarantee of results.
Secrets นะคะเงิน
Or
บางทีบางคนเนี่ยมันมี
you
เหตุการณ์แบบใช้เงินเยอะนะ
look, so the question is,
แล้วก็ไม่กล้าบอก
are you willing to like make the commitment?
ใครไม่กล้าเปิดเผยเลยว่าเป็นบางทีเป็นหนี้แล้วแบบเราแอบซ่อนเอาไว้ก็ได้เหมือนกันนะ คะ
100% in, not
ใจเย็นๆประหยัดประหยัดนิดนึงเนาะช่วงนี้นะ
73 years or 93.
มันอาจจะเสี่ยงโชคได้นะ ต้นเดือนนะเพียงแต่ว่า
And then guess what? You might be under for a year, but you're 100% committed.
ดาวอ่ะมันเป็นดาวเงินหมุนเยอะมาก อ่ะเพราะนั้นน่ะต้องระวังนิดนึง
Then you find out in a year, you know what?
แล้วก็ ระวังในเรื่องของการจ่ายไปกับครอบครัวกับ partner กับแฟนเนี่ยนะคะ
Okay, I'm gonna spend 29 getting the results I want.
แล้ว ก็ในเรื่องของ
Or if I am getting results, I'm shooting
การเรียนนะคะ ไปได้ไกลถึงปริญญาเอกเนาะ community นะคะ
72, 73 all the time. I'm still not fucking going out to the pro tour.
เข้าใจว่าเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ดีมากๆ
Even if I shoot 72 every fucking competition, I won't be good enough.
ดาวเดือนนี้ ใคร จะสอบแข่งขันสอบต่างๆ สอบภาษาต่างๆ จังว่าผ่านนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีอะที่มาจากในเรื่องการเรียนนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพ
Yeah, because you're back in the
เครียดเนาะ fire away นะคะ
12th session.
คือมันเป็นปัญหาใจอะค่ะ จะเห็นเนาะตรงนี้หาทางออกไม่ได้หยุดนิ่งเครียด
The mental yeah.
จึงว่าถ้าจะไม่สบายไม่ใช่สบายไม่สบายตัวนะ แต่ไม่สบายใจมากกว่านะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ลืมบอกไปนะคะไพ่สำหรับนี้นะคะ ได้มาจาก Trixie Oracle นะคะ คุณติวนะคะ จากในเพจ Trixie Oracle หรือว่าใน YouTube ก็ Trixie Oracle เช่นกันนะคะ ลองติดตามได้นะคะ เป็นนักเรียนคนหนึ่งแล้วก็เก่งมากๆเลยนะคะ มีทั้ง YouTube Facebook IG แล้วก็ Podcast นะคะ แล้วก็ในส่วนของความรักนะคะเหมือนจะไปก็ยังไปไม่ได้สักทีนึงเนาะ จริงๆตั้งแต่ไพ่เริ่มต้นเนี่ย ดากัสเนี่ย ถ้าขำๆเนี่ยอยู่ยาวนะ ถ้าจริงจังเนี่ยปั๊บปั๊บแบบเสียใจได้ง่ายนะคะ อกหักเสียใจเกิดขึ้นบางคนนะคะ มีความเครียดหาทางออกไม่ได้หยุดอยู่กับที่นะคะมีคนใหม่เข้ามาจริงนะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดินธาตุ
But you didn't quit
พฤษภนะคะ
high
หรือว่า
school early.
ธนู ก็ได้หรือว่าดินก็กันพฤษภมังกร
You didn't quit work, right?
หรือ ว่า
Like you
ไฟก็เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ
still
เพียงแต่ว่าคุณ เองยังหยุด
like you didn't take the 2 years and go, you know what, I'm because we're
ยังไม่ เลือก ยังจมจ่ออยู่กับความเจ็บปวดนะคะ ยังเสียใจอยู่นะคะ
I'm gonna tell my father the truth, tell my mother the truth, use my assets.
ก็ ถ้าแนะนำคือการเปิด ใจคือการดูใครเข้ามาเปิด
I'm not gonna go bankrupt. I'm not gonna go belly up financially.
ใจรับคนใหม่ๆทำให้ตัวเองมี option ในชีวิตอะค่ะทุกอย่างสิ่งมันจะง่ายมากขึ้น
I'm gonna start effort. I'm gonna make
ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ การงานการ
And
เงินความ รัก
fail, and I never look back.
สุขภาพเราก็ต้องมี choice ของเราเองนะคะ คุณจะสบายใจขึ้นเมื่อชีวิตคุณมี
You didn't
choice มีทางเลือกนะคะ
you know,
ตรงนี้
Yeah, and we knew this though.
facing fear นะคะ
We knew
be brave facing patient
because one of the things I said to you is I don't have any problem getting behind this dream, but if it's that serious, then here's what you're going to need to do.
ก็คือ บางคนกลัว กับ ความผิดหวังเสียใจ ไม่กล้าที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
Tell your dad, tell your wife,
กลัวรับความจริงไม่ได้
and then,
เขาบอกว่าเฮ้ย จริงๆแล้วเราต้องกล้าสู้
hire the right coach,
แล้วมันจะดีขึ้นอย่าง แน่นอนขอ 3 ใบแล้วกันนะ far ห่างไกลกันเหลือเกินนะ
and give it 100% for 18 months or 2 years, whatever it is.
long distance นะคะ ก็ได้นะคะ อีกหนึ่งใบแล้วก็ nap
And just don't
นะคะ take a break นะคะไพ่แบบทิศทางเดียวกันมากๆเลย
in this way. Exactly.
ก็ความรักบางทีสำหรับใครที่เป็นแบบนี้เกิดขึ้นนะ
Exactly. But exactly. But
คะ
I'm not pushing you to do your own
ต้องกล้าสู้กับความเป็น จริงบางทีอยู่ไกลกัน
like take on looking.
หรือบางทีก็ต้องแบบ
I'm just simply
ห่างกันก่อนช่วงเวลา นี้ที่บอก
explaining my perception of what we still have
ไปถ้าคบไม่จริงจังเหมือนคบได้ยาวอะถ้าคบจริงจังเนี่ยแบบ
because you're too afraid
เดี๋ยวก็ห่างได้อะเพราะฉะนั้นนะใจเย็นๆอย่าเพิ่งฟันธง
to go for it.
นิดนึงเนาะ
So you're in agreement with me.
รอก่อนเนาะเพราะว่ายูเรนัสดาวศุกร์มันแบบ ปุบปับเหลือเกินอะมันทำมุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ มามาไปไปได้เนาะ
Yes.
ตรงนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะ ขอบคุณมากเลยเผื่อ ว่าใครสนใจ
I'm still 100% behind you, Peter.
ดูดวงส่วนตัวหรือว่า เรียนดูดวงกับแจงก็
I'm not like really push you at all.
ทักมาได้นะจ๊ะ
I'm just trying to help you understand why you're stuck.
เดี๋ยวแจงส่งข้อมูลให้ไปแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ